เอาใจคอละครเลยฮะคุณผู้ชมอย่างที่ชิงบอกเลย
ค่ะ
ละครรักซ่อนรสโอ้โห ตอนนี้กำลังสนุกมาก ๆ เลยนะครับผมเมื่อวานนี้ใจหายใจคว่ำนางเอกของเรานะครับ
ยังไง
มิ้นชิ เสฏฐนันท์ครับผมโดนนี่เบลล์ เลลาณี หลอกซ้ำหลอกซ้อน
ค่ะ
อะไรรู้ไหม เมื่อวานนะคุณผู้ชมนะ ชีจ้างมิ้นชีมาเป็นเชฟส่วนตัวในงานวันเกิด
อา
ไม่พอนะนี่ยังหลอกเสี่ยบุญครับ เสี่ยหื่นประจำเรื่องเนี่ยมาปล้ำมิ้นชีแผนซ้อนแผนไปเลย
ค่ะ
งานนี้นะครับมิ้นชีก็ทำทุกทางเลยครับผมทั้งเตะทั้งกัดสุดกำลัง จนหนีออกมาได้ แล้วก็ด้านโชคดีครับผมได้เจอพระเอกของเรานะฮะพี่อ๊อฟชนะพลนี่เออตบเลยมาทำร้ายฉันได้ยังไงไม่ได้เสี่ยบุญนี่โอ้โหนี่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 มาแล้วมาแล้วพระเอกของเรานะฮะนี่พี่อ๊อฟชนะพลนะครับผมเขาปลอมตัวมาสังเกตการณ์ในงาน
เออเออ
ช่วยไว้พอดีครับผมพี่อ๊อฟเลยเผยตัวตนเลย พร้อมประกาศตัวนะครับ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาเป็นแฟนกับมิ้นชิ
อืม กรรมการอึ้ง
อึ้งทั้งหมดเลยฮะ
เป็นการโดนหลอกชดาฉัตรเนี่ยหลอกให้เรากลับมาบ้านตัวเองเพื่อมาเป็นเชฟในงานเลี้ยงวันเกิดของชดาฉัตรยังมีหลอกอีกเรื่องนึงก็คือหลอกให้เสี่ยเนี่ยมาปล้ำฟ้าใสในบ้านของเรา มาเหยียบถึงที่นี่มาปล้ำเราที่นี่มันหยามเกินไปแล้วนะคะ ทั้งตบทั้งตีทั้งต่อยบอกเลยว่าเสี่ยเนี่ยน่วมตัวละครตัวนี้สู้ตายค่ะ ฟ้าใสไม่เคยยอมแพ้อะไรง่ายๆ ต่อให้จะมีเอ่อบอดี้การ์ดสิบคนกี่คนบอกเลย ไม่ยอมแพ้ ฝากเอาใจช่วยตัวละครของฟ้าใสด้วยค่ะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไป ฝากด้วยนะคะ รักซ่อนรสค่ะ
เดี๋ยวเย็นนี้มาดูกันต่อครับคุณผู้ชมนี่ตั้งโต๊ะแถลงข่าวแล้วไม่เต็มไปหมดเลยนะครับผมเพราะว่าหลังจากที่หลุดปากเป็นแฟนกัน
อืม
สื่อมวลชนสนใจ นะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขารักกันจริง
มาแถลงข่าว
ๆ หรือว่าเป็นแค่คอนเทนต์
ค่ะ
เย็นนี้มีเฉลยแน่นอนครับผมเวลา สิบแปดนาฬิกากับรักซ่อนรสนะครับ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ